แอนโทนี่ โจชัว อดีตแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทหลายสถาบัน ออกมายกย่องเพื่อนร่วมยิมใหม่ของเขา ที่เบนดิวิสัน เปอร์ฟอร์แมนซ์เซ็นเตอร์ในฮาโลเอสเซกก่อนที่เขาจะขึ้นชกกับทางออตโต วอลลิน โดยการชกจะมีขึ้นที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย ในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้ ถ่ายทอดสดทางช่องเดอะโซน พี พี วี สำหรับแอนโทนี่ โจชัวนั้น เขาได้รับการฝึกซ้อมภายใต้เบนดิวิสัน เปอร์ฟอร์แมนซ์เซ็นเตอร์ร่วมกับเพื่อนนักมวยอย่างลีวูด อดีตแชมป์โลกรุ่นเฟเธอร์เวทของ ดับเบิลยู บี เอ และดาวรุ่งรุ่นเวลเทอร์เวทแพท แมคคอร์แม็ก โดยโจชัวได้กล่าวว่า ผมพอใจกับสิ่งแวดล้อมการฝึกซ้อมใหม่ครับ ในแง่ของแคมป์ผมเคารพนักมวยทุกคนที่นี่ พวกเขาอยู่ที่นี่ก่อนผม หากต้องเข้าไปที่นั่น ผมรู้ว่าผมต้องเคารพพื้นที่ของพวกเขา ผมเคารพทุกคนที่นั่น ผมได้แสดงความรักให้กับพวกเขาได้เห็น โรงยิมนั้นมีสภาพแวดล้อมที่ดีจริงๆ ผมมีความสุขที่ผมไปถึงที่นั่น เร็วพอที่จะมีแคมป์เต็มรูปแบบสำหรับไฟต์นี้ แม้ว่ามันจะเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาแค่ เจ็ด สัปดาห์ แต่ผมก็มีความสุขจริงๆ ที่ผมอยู่ในแคมป์ฝึกซ้อมตั้งแต่เนิ่นๆ และเป็นโอกาสที่ผมไม่อยากจะพลาดไป แอนโทนี โจชัว บอกกับแมตช์รูม Boxing นั่นเอง